สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่อง YouTube ยิ้มละไมไปด้วยกันค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาพบกับไม้ชนิดนี้ค่ะ ที่เรียกว่านาทีนี้ต้องรีบเก็บเลยค่ะ ก่อนอื่นฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เชื่อว่าเพื่อนๆหลายท่านนะคะ ที่มาดูน่าจะรู้จักชนิดของต้นไม้แล้วก็ชื่อของต้นไม้ชนิดนี้นะคะ ต้นนี้ค่ะก็คือเงินไหลมาด่างขาวนั่นเองค่ะนะคะก็เรียกในชื่อภาษาอังกฤษ ชื่อวิทยาศาสตร์ของเขาเนี่ยเรียกว่า syngonium podophyllum นะคะ White syngonium podophyllum นะคะ ซึ่งเป็น ด่างสีขาวค่ะแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ ทำไมวันนี้ถึงมาทำคลิปนี้ เพราะว่า นาทีนี้อยากบอกเพื่อนๆว่า ใครที่อยากจะเลี้ยงไม้ด่างนะคะ ทั้งมือใหม่มือเก่า หรือเลี้ยงอยู่แล้ว ถ้ายังไม่มีไม้ชนิดนี้แนะนำรีบซื้อเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ ราคามีเริ่มต้นเนี่ยแค่สามร้อยบาทเท่านั้นนะคะ จากเมื่อก่อนเนี่ยราคาค่อนข้างสูงมากๆ แต่ตอนนี้เพื่อนๆสามารถหาเก็บ ที่สะสมได้นะคะ ในราคาแค่สามร้อยบาทเท่านั้น ซึ่ง เงินไหลมาด่างขาว ชื่อก็เป็นมงคลแล้วค่ะ สามารถที่จะ เรียกทรัพย์ เรียกสิ่งที่เป็นมงคลนะคะ เข้ามาให้เราได้ด้วย เพราะด้วยชื่อนี่แหละค่ะ เงินไหลมาด่างขาวนะคะ ซึ่งเป็นไม้เลื้อยค่ะ เลื้อยเนี่ยเราสามารถที่จะเลี้ยงโดยใช้เสานะคะ แล้วให้เกาะเลื้อยขึ้นไปค่ะ แล้วก็เลี้ยงง่ายโตไวมากๆนะคะ วัสดุปลูกไม่ว่าเพื่อนๆจะใช้วัสดุปลูกที่เป็นกาบมะพร้าวอย่างเดียว หรือจะใช้เป็นดิน ก็สามารถที่จะขึ้นได้ง่ายนะคะ แล้วก็โตไวมากๆเลยค่ะ ซึ่งเจ้าพืชชนิดนี้นะคะ ก็อยู่ในวงอาราซีอีเช่นเดียวกันค่ะ ถ้าใครเนี่ยที่อยากจะเลี้ยงแล้วก็เอาไปต่อยอดนำไปขยายพันธุ์นะคะ เพื่อที่จะปล่อยขายต่อ ก็แนะนำเพื่อนๆว่าเวลาเลือกซื้อนะคะ ให้ซื้อเป็นตัด ตัดยอดไปเลย ยกยอดไปเลยนะคะ ซึ่งเป็นยกยอดที่จะมีประมาณอาจจะประมาณสักหกใบขึ้นไปค่ะเพื่อนๆ อันนั้นเนี่ยราคาจะสูงหน่อยแต่เรียกว่าคุ้มมากกว่านะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่เป็นมือใหม่ ไม่ได้ไม่ได้ซื้อเพื่อการเตรียมไว้ลงทุน ก็แนะนำเพื่อนๆว่าซื้อแบบนี้ได้เลยนะคะ หนึ่งใบหรือสองใบ เพื่อนๆก็ไปเลี้ยง แล้วก็ไปดูพัฒนาการค่ะของต้นไม้ชนิดนี้กันค่ะว่ามีความ เติบโตเร็วขนาดไหน สวยยังไง แล้วก็อยู่ในดินเนี่ยเป็นดินแบบไหนนะคะ ลองทดลองเลี้ยงกันได้นะคะ ไม่ตายง่ายๆค่ะ ซึ่งในคลิปนะคะก็ใช้แค่วัสดุปลูกที่เป็น กากมะพร้าวอย่างเดียวนะคะ ขุยมะพร้าวเท่านั้นนะคะ ที่ใส่เข้าไปแล้วก็จะมีปุ๋ยนะคะ ซึ่งเป็นปุ๋ยออสโมโคส แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็เป็นอีกชนิดหนึ่งค่ะ คือมีดินด้วยผสมกับดินด้วย ดินผสมใบกำปูด้วยนะคะ ก็เรียกว่าขึ้นได้ในทุกดินเลย ปรับสภาพได้ตามดินเลยค่ะ แล้วก็ลักษณะของสีของลายค่ะ ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ เวลาที่เพื่อนๆเลือกซื้อ ถ้าเป็นใบเผือกเลยเนี่ย การเจริญเติบโตจะช้ามากค่ะ ถ้าให้ง่ายๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพืชชนิดไหน ถ้ามีสีเขียวจะเกิดการสังเคราะห์แสงได้ดี และจะทำให้โตไวนั่นเองค่ะ ถามว่าเผือกสวยไหม สวยค่ะ แต่ว่าก็ไม่แนะนำให้เพื่อนๆซื้อที่เป็นสีเผือกไปเลยนะคะ ถ้าใบที่เป็นเผือกไปเลยเนี่ย ก็จะเจริญเติบโตค่อนข้างช้าค่ะ แนะนำให้เพื่อนๆเลือกเป็นใบด่างลายสวยๆนะคะ ถ้าท่านไหนที่อยากจะเอาไปต่อยอดเร็ว ก็อาจจะต้องเลือกติดเขียวเยอะหน่อย แล้วก็จะมีวิธีการไล่ ไล่ด่างนะคะ มีอีกหลายวิธีค่ะที่เพื่อนๆสามารถทำได้ เรียกว่าง่ายนะคะ ซึ่งถ้าเราจะเรียกภาษาอังกฤษของเงินไหลมาด่างขาว ก็จะเป็นคำว่า Syngonium podophyllum White Variegated นะคะ ตรงนี้ก็เป็นชื่อนะคะที่ต่างชาติก็จะรู้จักเช่นเดียวกันค่ะ หรือบางทีก็จะไปได้ยินที่เขาเรียกกันค่ะว่า syngonium syngonium นั่นเองนะคะ ก็นี่แหละค่ะเงินไหลมาด่างขาว เราก็จะมีเงินไหลมาด่างเหลือง ด่างชมพูนะคะ ออกสีช็อกโกแลตต่างๆเนี่ยมีเยอะมากๆนะคะ ก็สามารถที่จะไปเลือกมาซื้อ เรียกว่ามาเก็บนะคะ มาสะสมได้นะคะ ซึ่งคำว่า syngonium นะคะ ก็เป็นชื่อสกุลหนึ่งนะคะในวงอาราซีวงเดียวกันกับบอนนะคะ ซึ่งได้ชื่อมาจากภาษากรีกที่หมายถึงลักษณะของรังไข่ในดอกที่เชื่อมติดกันค่ะ มีอยู่มากกว่า สามสิบห้า ชนิดนะคะ ซึ่งจัดเป็นไม้เลื้อยอายุหลายปีค่ะ ต้นอวบน้ำ เลื้อยพันด้วยรากพิเศษที่ออกตามข้อใบค่ะ ลำต้นสีเขียวอมเทา ขนาดที่ยังเป็นต้นเล็กจะมีใบลักษณะรูปหัวใจค่ะ และเมื่อโตขึ้นเนี่ย ขนาดรูปร่างและลวดลายของใบจะเปลี่ยนแปลงไปนะคะ มีทั้งที่เป็นแบบใบเดี่ยวรูปหัวลูกศร และใบรูปมือ ก้านใบยาว ช่อดอกมีกาบหุ้มนะคะ ปลีดอกสีขาว ออกครีมครีมค่ะ คล้ายกับดอกหน้าวัว ออกตามซอกใบค่ะ มักจะมีดอกนะคะ เมื่อต้นเนี่ยไต่ขึ้นบนต้นไม้ใหญ่หรือว่าผนัง แล้วก็เติบโตได้เต็มที่เนี่ย มักจะไม่ติดผลนะคะ คือถ้าเกิดว่าจะมีดอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะเป็นเหมือนลักษณะว่า เอ่อ มีพื้นที่ให้แบบเกาะให้ไต่อะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นเงินไหลมาด่างขาวค่ะ ปลูกไปเลยค่ะ ปลูกเยอะๆเลยนะคะ เพราะว่าพอเราปลูกขยายไปได้แล้วเนี่ย นอกจาก เถ้าไม่ได้ลงทุนที่จะลงทุนเนี่ยเราก็สามารถที่จะทำให้ปรับทัศนียภาพในห้องของเราได้ด้วยนะคะ ซึ่งเจ้า syngonium นะคะก็มีถิ่นกำเนิดบริเวณทวีปอเมริกาใต้ค่ะจากเม็กซิโกถึงบราซิลและก็โบลิเวียค่ะส่วนใหญ่มักจะมีชื่อในภาษาไทยที่เป็นมงคลนะคะเชื่อว่าเมื่อปลูกแล้วเนี่ยจะนำพานำโชคนำลาภนำทรัพย์สินนะคะมาให้กับผู้เป็นเจ้าของนะคะเหมือนกับลักษณะการเลื้อยทอดยาวของลำต้นนั่นเองแล้วก็แตกออกเป็นต้นใหม่จึงนิยมนำมาปลูกใส่กระถางหรือว่าแช่น้ำในแจกันในบริเวณต่างๆบางบางคนเนี่ยก็จะเอาไว้ในหน้าร้านค้านะคะแล้วก็บางคนเนี่ยก็จะเอาไว้ในบ้านเรือนนะคะเพราะว่าเป็นความเชื่อเรียกทรัพย์เรียกเงินเรียกทองเรียกโชคดีก็เรียกว่าเป็นมงคลอีกชนิดหนึ่งค่ะถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่กำลังตามหาในช่วงปีใหม่ที่อยากจะเพิ่มอะไรให้กับตัวเองนะคะก็แนะนำค่ะว่าเงินไหลมาด่างขาวเนี่ยนาทีนี้เนี่ยเหมาะมากๆเลยนะคะที่เพื่อนๆจะหาซื้อรีบซื้อเลยค่ะเพราะว่าราคาเนี่ยเรียกว่าเบาเบามากตอนนี้นะคะมีมาแบ่งปันเพื่อนๆในราคาเริ่มตั้งแต่สามร้อยบาทเลยทีเดียวค่ะ และที่สำคัญนะคะถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยปลูกไว้เนาะในบ้านนะคะก็จะบอกก็จะมีประสิทธิภาพเกี่ยวกับเรื่องของการช่วยลดมลพิษในอากาศได้ด้วยนะคะก็เป็นอีกชนิดหนึ่งนะคะที่ปลูกไว้แล้วทำให้อากาศเนี่ยสดชื่นนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆถามบางคนบอกว่าตัว syngonium เนี่ยปลูกยากไหมเพราะด้วยความที่บางคนเนี่ยไม่เคยเล่นเลยไม่เคยปลูกเลยนะคะแล้วก็ก็จะมีความกลัวว่าซื้อมาแล้วเนี่ยจะทำให้มันตายนะคะง่ายๆเลยค่ะวิธีจะบอกว่าปลูกง่ายจริงๆค่ะเพื่อนๆใช้แค่ขุยมะพร้าวเนี่ยแช่น้ำนะคะแต่แช่ครบสามวันก่อนนะคะแล้วก็เทน้ำทิ้งทุกวันแล้วเพื่อนๆก็เอามาปลูกเลยค่ะแล้วก็ใส่ปุ๋ยแค่นี้นะคะใส่ใส่ปุ๋ยเนี่ยแล้วก็ปักไว้เลยค่ะจะโตเร็วมากๆแล้วก็ไปคืออยู่ได้ในทุกสภาพเลยค่ะแล้วก็การเจริญเติบโตเนี่ยหรืออีกอีกอันนึงเนี่ยเพื่อนๆก็ใส่ไว้ในดินแบบเป็นดินที่แบบลักษณะของการดินที่ระบายน้ำได้ดีก็จะเป็นพวกดินใบก้ามปูหรือว่ากาบมะพร้าวนะคะแล้วก็จะชอบแสงแดดรำไรค่ะแต่ว่าถ้าได้รับแดดน่ะคือถ้าแดดมันจัดมากๆเกินไปนะก็คือจะเกิดใบไหม้นั่นแหละเพราะว่าสีเนี่ยมันจะมีสีขาวด้วยใช่ไหมคะเพื่อนๆนะก็ ดังนั้นเนี่ยก็ควรที่จะถ้าจะรับแดดก็ไปช่วงประมาณสักช่วงเช้านะคะถ้าจะเอาออกไปรับแดดนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เลี้ยงหรือว่าหรือหรือไม่ก็ให้แบบวางไว้ในพื้นที่ที่พอจะมีแดดส่องมาถึงนั่นเองค่ะก็จะสวยนะคะแล้วก็ลายต่างๆนี่จะออกมาชัดมากเลยค่ะ ถ้าต้นนะคะโตเต็มที่แล้วเนี่ยจะมีขนาดใหญ่มากนะคะแล้วก็แข็งแรงเนี่ยแผ่นใบเขาจะหนาขึ้นนะคะแล้วก็ถ้าเราจะเอาออกไปตากแดดจัดเลยอ่ะก็สามารถที่จะทำได้แต่ว่าต้องเป็นต้นที่แข็งแรงมากๆแล้วนะคะเพื่อนๆ แต่ถ้าสมมุติว่าเราเพิ่งซื้อมานะคะ เราเอาไปออกแดดจัดเลยค่ะ ก็มีสิทธิ์เรื่องของใบไหม้ได้นะคะ แต่ถามว่าถ้าใบไหม้แล้วทำยังไง เพื่อนๆก็ไม่ต้องเครียดนะคะ ก็คือตัดใบตรงนั้นออก แล้วจากนั้นเนี่ยก็เอามาเลี้ยงใหม่ค่ะนะ ก็ยังสามารถปลูกได้แบบเรียกว่าโตเร็วโตไวด้วยนะคะ แล้วบางคนเนี่ยก็ปลูกในน้ำได้เลยนะคะ ซึ่งขยายพันธุ์เนี่ยวิธีการขยายพันธุ์ของเอ่อเจ้า syngonium เนี่ยค่ะ ก็คือใช้วิธีการปักชำ ก็ตัดมันจะมีเป็นข้อๆนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะตัดแล้วก็เอามาทดลองได้เลย อันนี้จะบอกว่าแนะนำให้ลองทำนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆจะรู้ว่าวิธีการปักชำเงินไหลมาเนี่ยมันไม่ยากเลย ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่แบบว่าเอ้ยหนูเราเรากลัวหรืออะไรอย่างเงี้ย ให้ไปไปเอาเงินไหลมาที่เป็นเงินไหลมาปกติก็ได้ค่ะ ลองมาปักชำแล้วเพื่อนๆจะเห็นว่าวิธีการเนี่ยมันคือวิธีการเดียวกัน มันไม่ได้ยากเลยค่ะ ก็เป็นอีกไม้หนึ่งชนิดที่วันนี้นะคะ เอ่อ แอดเนี่ยเอามาแนะนำค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ราคาโอเค แล้วก็เพื่อนๆทั้งมือใหม่มือเก่าก็สามารถสะสมนะคะ ใครมีแล้วก็ไปผ่ามาเพิ่มได้เลยค่ะ วันนี้ก็หวังว่าคลิปจะมีประโยชน์นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ปุ้ยด้วยนะคะ